สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอ สี่ เค สามสิบ เฟรม จาก Samsung Galaxy S สิบ Plus นะครับ ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อ สองพันสิบเก้า ตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบห้า ก็ผ่านมา ห้าหก ปีแล้ว ก็จะมาทดสอบเทคโนโลยีวิดีโอ auto focus ของกล้องหน้าให้ดูนะครับ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่ามันโฟกัสฉากหลังหรือเปล่า อันนี้แบบถ่ายแค่ฉากหลังนะ อันนี้คือถ่ายหน้า คือผมทำคลิปทดสอบทาง เออพูดที่อะไรเนี่ย ทำคลิปทดสอบเนื่องจากผมไปเจอช่องใน ไอ จี ช่องหนึ่งเขาทำคลิปทดสอบระหว่าง iPhone สิบหก Pro Max กับ Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra นะ ก็ ซึ่งในคลิปนั้นที่ทดสอบอะเหมือน Samsung จะด้อยกว่านิดนึง แค่นิดเดียว แต่ว่ามันมัน auto focus ทั้งคู่ แต่บางบางจังหวะไอของทาง Samsung จะ อ่าจะจะโฟกัสไม่ไม่ไม่ติดนะ อาจจะเป็นเพราะพื้นที่มันมันแสงน้อยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าอันนี้ผมแค่อยากทดสอบดูเฉยอ่า เพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว เป็นเทคโนโลยีเมื่อ ห้า ปีที่แล้วว่ามันจะทางยังทำได้ดีไหม แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนจะกันสั่นของกล้องผมจะรู้สึกเออๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันก็ผ่านมานานแล้ว แล้วก็ผมก็ ใช้ทำงานแล้วก็ยึดกับไอ้ที่จับบนมอไซค์ด้วย ตอนนี้ก็มีฝุ่นอยู่ในกล้องบ้างเล็กน้อย คิดว่าการสั่นมันน่าจะจะเสียเลยทดสอบเดินดู ถ้ามันยังโอเคก็แสดงว่าใช้ได้ อ่ะ ย้อนแสงมันอาจจะนี่เพราะว่ากล้องมันมันมีฝุ่นแล้วก็เป็นฝ้านิดนึงนะ อันนี้ไม่ได้จะมาอะไรนะ ผมแค่อยากทดสอบดูเฉยๆ แล้วก็จะอัพลง YouTube โอเค แค่นี้แหละ